สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป รู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นคัตเตอร์ อ่าตัดลามิเนตนะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะว่าสอดเข้าไปแล้วก็รูดออกมาเลยนะครับ ซึ่งจะ ทำให้เราสะดวกขึ้นเวลาที่เราจะตัดแบบระยะสมมติว่าหนึ่งนิ้วเนี่ยเวลาที่เราจะไปปะขอบตามขอบตู้ต่างๆเนี่ยมันก็จะกรีดได้ได้ง่ายดายนะครับและสะดวกดีอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยกันนะครับ ตัวนี้วิธีการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามจับส่วนการตั้งระยะก็อยู่ที่อ่าหัวบิดตัวนี้นะครับ เราคลายมาแล้วก็ขยับตัวนี้ได้ นะครับ ขยับมาเพื่อที่จะหาระยะ คือมันจะตั้งกรีดได้ถึงสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งนิ้ว ก็ประมาณสองเซนครึ่งนะครับ อันนี้เอาคร่าวๆไว้ก่อนแล้วครับ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็มาล็อกนะครับ ตัวนั้นมันจะล็อกไว้แล้ว ด้ามจับอย่างนี้ครับ เวลาใช้งาน แล้วก็เอาด้านนี้นะครับ สอดเข้ากับลามิเนต นะครับ สอดเข้าไปในลามิเนต แล้วก็ เราก็รูดดึงเข้าหาตัวเลยนะครับอ่ะเอามาดูของจริงกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ลามิเนตเนี่ยสอดเข้าไปในร่อง แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจับด้ามเนี่ยแล้วรูดเลย ครับก็จะกรีดเป็นเส้นง่ายดีนะครับ แล้วก็มีความคมด้วย ไม่ไม่แตกเป็นฟันปลาด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นเส้นตามที่เราต้องการเลย เพราะตัวนี้มันสามารถจะเลื่อนให้ใบมีดเนี่ยกรีดไปได้ถึงสิบเซนเลยนะครับ คือสุดแล้วสิบเซน